สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาขายสกุชชี่กันค่ะ ก็จะไม่สั่งกันเล่นๆนะคะ แล้วก็ส่งวันไหนโอนวันนั้นนะคะ อย่างช้าโอนโอนเงินไม่เกินวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยและก็กสิกรนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ลทบคือลงทะเบียนนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท ส่วน ems นะคะ ห้าสิบ บาท ส่งของหลังจากวันแจ้งโอนนะคะ ส่งวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันหยุดไปรษณีย์ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดจะสั่งสินค้านะคะ ให้สั่งใน ไลน์ นะคะ ไม่ต้องโทรมานะคะ นี่เป็น ไลน์ ไอ ดี ค่ะ นี่นะคะ ก็เข้าไปที่โปรไฟล์อันนี้นะคะ ชึบ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปบ้านนะคะ เห็นไหมมันจะมีแบบนี้นะคะ กดไปตรงรูปบ้านนะคะ แล้วก็จะขึ้นมากลายเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็ช่องทางการโอนนะคะ ตามนี้เลย ช่องทางการชำระเงินนะคะ มีธนาคารกรุงไทยและกสิกร ธนาณัติออนไลน์ แล้วก็ตู้บุญตู้บุญเติมนะคะ นี่ ถ้าเกิดเป็น อันนี้เป็นธนาณัติออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดธนาณัติออนไลน์ให้โอนที่สาขานี้นี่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 นะคะ เบอร์โทรนี้นี่นี่ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นอันนี้เป็นโอนเงินผ่านตู้บุญโต ตู้บุญเติมนะคะ แต่อันนี้เป็นธนาคารกรุงไทยแล้วก็โอนผ่านบัญชีนี้นะคะ ชื่อนี้โทรเบอร์โทรนี้นะคะ ถ้าเกิดโอนแล้วให้ถ่ายสลิปเข้ามาด้วยนะคะ นี่ แล้วถ้าเกิดเวลาจะสั่งของนะคะ ก็ให้ ให้ copy รูปมานะคะ หรือว่าจะแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมานะคะ แล้วก็บอกจำนวนชิ้นที่ต้องการค่ะว่าต้องการกี่ชิ้นนะคะ ก็สำหรับคนที่มีช่องทางอื่นนะคะ ในการติดต่อก็สามารถเข้ามาดูภาพสกุชชี่ได้ในนี้นะคะ ใน ไอ จี ชื่อ ไอ จี ว่าหง underscore พักจีรานะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ตามนี้นะคะ นี่แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีสกุชชี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็คือจะลงไว้นะคะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมด้วยนะคะ สามารถเป็นเล่นได้ค่ะ แล้วก็มีอีก ไอ จี หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ อีก ไอ จี หนึ่งก็จะเป็น ไอ จี หงสลามแลนนะคะ นี่ก็จะเป็นลงพวกสลามนะคะ บอกนะคะมันมีอีกช่องทางหนึ่ง <laughs> มีเยอะไปจนลืมไปนะคะ ไอก็จะเป็น Facebook อันนี้นะคะ หง Hongyok Shop ค่ะ นี่ก็จะลงพวกของขายเหมือนกันนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราไปดูสกุชชี่กัน เดี๋ยวเราไปดูราคา ยี่สิบ บาทกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้นะคะ มีหลายลายมาก มีลายนี้ ลายนี้นะคะ นี่มีหลายลายมาก อันนี้เป็นลายแบบ แบบปากแบบแปลกๆหน่อยนะคะ นี่ นี่อันนี้เป็นปากเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะเป็นถาดนะคะ ก็จะมีสีม่วงค่ะ เอากล้องไม่โฟกัส ก็จะเป็นพวกทานะคะ ก็จะมีสีม่วงนะคะ มีสีเหลืองนะคะ มีสีแดงค่ะ นี่แล้วก็มีสีอะไรอีก มีสีอยู่ประมาณนี้นะคะ มีแดงเหลืองแล้วก็ม่วงนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ค่ะก็จะเป็นปังหนอนจิ๋วค่ะ ก็จะมีเป็นปังหนอนจิ๋วนะคะ นุ่มๆ นุ่มๆ slow slow หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ เป็นไข่กุเดทามะนะคะ ไม่ก็หรือว่าเป็นไข่ขี้เกียจนั่นเองนะคะ ก็จะมีเป็นไข่ไข่กุเดทามะที่กำลังนอนนะคะ มืออาจจะเปื้อนสีหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไปเล่นสลามมา <laughs> แล้วก็ใส่สีผสมมั่วเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น กุเดทามะอยู่แบบเป็นไข่ดาวนะคะ มีแบบนอนเป็นเหมือนเป็นตัวนอนอยู่บนไข่ไข่ขาวเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบมันเป็นไข่ดาว นี่มีลายประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่สโลว์นะคะ แต่ว่านิ่มๆค่ะ ตัวหนึ่งด้วยนะคะ เป็นตัวแบบแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะแตกต่างจากเพื่อนนะคะ นี่แล้วก็ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ มีพวงกุญแจให้ทุกอันด้วยนะคะ มีแพ็กเกจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นบันต่างๆนะคะ ก็มีอังเป็นแบบอยู่ในเรื่องอังปังแมนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ปากแบบ แปลกประหลาดนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้นุ่มๆนะคะ ไม่สโลว์ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว My Melody ค่ะ บัน My Melody นะคะ ก็สโลว์นุ่มสโลว์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวแบบ ยังไม่รู้นะคะ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นปอมปอมปูลินค่ะ ก็เป็นลายนี้นะคะ ลายยิ้มอยู่ค่ะ ก็ มีลายอะไรอีก มีลายปอมปอมปูลินอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายแบบเป็นอิโมจินะคะ เป็นเหมือนอิโมจินะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็น เออแบบหน้าตา อืม อะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าตาแบบ <gasps> ไม่รู้ แล้วก็จะมีเป็นหน้าตาแลบลิ้นนะคะ นี่ มีแบบนี้ด้วย ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ มีแพ็กเกจแล้วก็มีพวงกุญแจให้ทุกอันนะคะ ยกเว้นไอ้เจ้าอังปังแมน อ๋อ อังปังแมนก็มีเหมือนกันค่ะ นะคะ เป็นบันหน้าออนเซ็นนะคะ มีเป็น สีชมพูค่ะ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองนะคะ สีขนมปังค่ะ สีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ มีพวงกุญแจแล้วก็มีแพ็กเกจให้ทุกอันนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ นะคะ เป็นบันโดนกัดค่ะนี่ นะคะ อันนี้นุ่มสโลว์นะคะ นี่ ยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็นกุบันเป็นปังกุเดธามะนะคะ มีหลายหน้ามากเลยนะคะ มีหน้าสีชมพูอันนี้นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองอันนี้นะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ นะคะ เป็นปังฝรั่งเศสนะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้แต่เอาออกมานิดหนึ่งนะคะ ปังฝรั่งเศสนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ มีแพ็กเกจแล้วก็พวงกุญแจให้นะคะ นี่นุ่มๆนะคะ บางชิ้น slow บางชิ้นไม่ slow นะคะ เป็นปอมปอมปูลินสีเขียวโดนราดซอสนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าราดซอส เหลืองราดซอส แล้วก็มีเป็นเออฟ้าราดซอสเอาไปแล้วนะคะ มีเป็นชมพูอ่อนราดซอสนะคะ แล้วก็ชมพูเข้มราดซอสนะคะ หรือว่าบานเย็นนั่นเองนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ มีพวงกุญแจแล้วก็แพ็กเกจให้ทุกอันนะคะ มาเป็นแซนด์วิชหน้าต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นตัวหน้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แบบทำปากยังไงไม่รู้นะคะ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นตาสี เอ้ย ตา ตาอะไร ตารูปหัวใจนะคะ แล้วมีเป็นหน้าออนเซนด้วยค่ะ แล้วก็มีตาแบบ อืม ความหวังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ นะคะ เป็นไอติมชิ้นละสามสิบบาทนะคะ มีราดช็อกโกแลต เออ มิ้นท์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเลมอนนะคะ นี่คิดจินตนาการสีเอาเองเลยนะคะ ก็เป็นสีฟ้านะคะ มีสีอะไรอีก มีสีเขียวนะคะ น่าจะเป็นรสแอปเปิ้ล จินตนาการสีเอาเองด้วยนะเนี่ย นุ่ม slow นะคะ นี่มีสีชมพูด้วยนะคะ สีชมพูพาสเทลนั่นเองนะคะ นี่ราคาชิ้นละสามสิบบาทค่ะ มีแพ็กเกจแล้วก็พวงกุญแจให้ทุกอันเลยนะคะ เป็นปังเนยนะคะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้ปังเนยสดนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ นี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มีพวงกุญแจแล้วก็จะมีแพ็กเกจให้นะคะ นี่ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นเอ่อกระต่ายเหมือนบันไดโซนะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ แพ็กเกจนี่แบบ อือหือ แบบเอี่ยมมากเลยนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ นุ่ม slow นะคะ นี่ ประมาณนี้แล้วก็ข้างในนะคะ บางตัวจะเห็นไหมว่ามันจะมีแพ็กเกจใสๆข้างในนะคะ มีให้ทุกตัวเลยล่ะเนี่ย ใช่ค่ะ มีให้ทุกตัวเลยนะคะ แบบนี้นะคะ น่าจะทุกตัวอยู่นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ นะคะ เป็นมาการองสีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะไม่นิ่มนะคะ แล้วก็ไม่สโลว์นะคะ นี่ มีประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ เป็นกูเดทามานะคะ ก็จะมีแบบนั่งอยู่บน นั่งอยู่บนไข่นะคะ อันนี้แบบนิ่มๆนะคะ อันนี้นอนอยู่บนไข่ค่ะ ก็นั่งอยู่บนไข่นะคะ อันนี้ก็จะมีแท็กติดไปให้ด้วยนะคะ นี่มีแท็กติดไปให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับบางอันนะคะ ที่ไม่มีแท็กติดไปให้ก็จะให้เป็นแท็กแบบนี้นะคะ ไปประกอบเองเลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ นุ่มสโลค่ะ มีสำหรับตัวไหนนะคะ ที่มีแท็กแบบนี้นะคะ ก็คือติดให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แท็กนี่มันของแท้มากเลยนะคะ ก็ไม่เชิงว่าเหมือนมากขนาดนั้นนะคะ แต่อันนี้ก็คล้ายๆของแท้นะคะ แท็กตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูอ๋ออันนี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของอย่างอื่นกัน ต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ มีแท็กอันนี้มีบอเชนะคะ มีแท็กนะคะ แท็กนี้เหมือนของแท้มากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ เขาจะเป็นแท็กเขียนว่าซาริโอนะคะ ก็เหมือนมีสติกเกอร์ซาริโอนะคะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ แต่มันแบบสกรีนให้แบบเหมือนนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ นุ่ม slow นะคะ นี่ก็จะเหมือนเป็นบัฟมัฟฟินคิตตี้นะคะ ก็จะมีแท็กเหมือนกันเลย อันนี้มันของแท้มากเลยนะคะ แบบงานงานสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ มัฟฟินสีขาว สีออกโอรสโอรสนิดนึงนะคะ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ มาเป็นปังงานะคะ มีแพ็กเกจสีเขียวให้นุ่ม slow นะคะ นุ่มมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังงานะคะ นุ่ม slow นะคะ ก็ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ แพ็กเกจด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> แต่มีเป็นสีเขียวนะคะ ดูกิ๊บเก๋มาก เป็นอังปังแมนจัมโบ้นะคะ มีนุ่ม slow นะคะ มีมีอะไรเขาเรียกว่า เออพวงกุญแจนะคะ มีแพ็กเกจสีใสๆให้นะคะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ มานะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ ไม่ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่แซนด์วิชชินนามอนหรือเปล่านะคะ มีไส้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่มีหน้ารู้สึกมีหน้าแบบเดียวนะคะ แต่ว่าไส้บางอัน แต่ละอันนะคะ จะไม่เหมือนกันค่ะ ก็ไส้แต่ละอันนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูไส้นะคะ นี่มีไส้เขียวด้วย โอ้เอ้ยแต่มีปากแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกทีจะมีเป็นปากแบบนี้นะคะ นี่เป็นปากแบบยิ้มนิดนึงนะคะ สงสัยอันนี้น่าจะเป็นอันเดียวที่แตกต่างกว่าอ๋อไม่อันเดียวสิ อันนี้ก็ปากแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไส้น้ำตาลนะคะ นี่ก็ไส้เขียวนะคะ ไส้เขียวค่ะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะต่อมานะคะ เป็นปังค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เรียกว่าปังหนอนหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ นุ่มๆ slow slow นะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ นี่ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ แล้วก็แต่ว่าอันนี้มันไม่มีพวงกุญแจนะคะ แล้วก็จะมีเป็นครัวซองค่ะที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ อันนี้นุ่มสโลว์มากเลย มีพวงกุญแจนะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ เป็นหมาราคาห้าสิบบาทนะคะ มีสีเหลืองนะคะ อันนี้นุ่มสโลว์ สีม่วงนะคะ ออกฟ้าๆหน่อย แล้วก็จะมีสีชมพู สีแดง แล้วก็จะมีเป็นบิสกิตนะคะ เขียนว่า eat me นะคะ แล้วก็รูปหัวใจค่ะ เป็นไส้สีม่วงนะคะ อันนี้ก็นุ่มสโลว์ค่ะ ราคาทั้งหมดนี่เลย เอ้ยไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ อ๋อ มีสีส้มแล้วด้วยนะคะ ลืมให้ดู นี่นะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ ไปนะคะ มีโมจิราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ แล้วก็มีแท็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโมจิสีเหลืองนะคะ เหมือนมีไอซิ่งโรยอยู่หน้าด้วยนะคะ เป็นแท็กเหมือนกัน สีส้มออกแดงๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีเป็นสีช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีเป็นสีม่วงนะคะ สีฟ้า สีส้มนะคะ อันนี้มันก็จะไม่ มันแบบจะนิ่มๆนะคะ แล้วก็ยืดได้นะคะ ยืดได้ยาวอยู่นะคะ นี่ก็ราคาชิ้นละห้าเอ้ยหกสิบบาทนะคะ นะคะ มีไข่กุเดทามะค่ะ เป็นไส้ไหลนะคะ เห็นไหมว่ามันจะไส้ไหลนะคะ ค่ะ ไส้ไหลออกมาจากตรงนี้ค่ะ นี่แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ อะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> น่าจะเป็นใช้ใส่ในโทรศัพท์นะคะ นี่ก็จะเป็นไส้ไหลนะคะ กุเดทามะ นอนอยู่ค่ะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ มีแท็กให้ด้วยนะคะ แท็กก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะให้แท็กไปใส่เองนะคะ มานะคะ เป็นกล้วยเด้งนะคะ มีโบสีดำนะคะ แล้วก็มีเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ นี่บีบออกมาก็จะมีเป็นกล้วยโผล่ออกมานะคะ แต่มันโผล่ออกมาได้ไม่เยอะนะคะ เพราะมันติดแพ็กเกจ นี่นะคะ กล้วยเด้ง แล้วก็จะมีเป็นโบสีแดงนะคะ กล้วยเด้ง แล้วก็จะมีเป็นเอ่อประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีโมจินะคะ แล้วก็มีแท็กให้ด้วยนะคะ แท็กนี่ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้นุ่มๆนะคะ ไม่เชิงว่า slow มากนะคะ บอลเชนสีทองนะคะ มีแท็กนะคะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายอีกอันหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ เป็นลิลักคุมะไส้ไหลนะคะ แล้วก็คิตตี้ไส้ไหลนะคะ เป็นลิลักคุมะไส้ไหล เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคิตตี้นะคะ ไส้หลังมาเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแพนด้าสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเหมือนกัน ไส้ไหลออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นคิตตี้นะคะ ลีลาคุมะก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกแท็กให้นะคะ นี่ก็จะเป็นแท็กของลีลาคุมะนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูแท็กลีลาคุมะกันก่อนนะคะ เหมือนของแท้มากเลยนะคะ อันนี้เป็นแท็กของแท้นะคะ <coughs> อันนี้เป็นสกุชี่ของเรานะคะ นี่เป็นของแท้นะคะ แท็กนะคะ เนี่ยเหมือนของแท้มากเลยนะคะ ก๊อปปี้ได้เหมือนมาก ดูนะคะ เงียบ ด้านหลังนะคะ ดูสิเหมือนกันมากเลยนะคะ เหมือนแท็กของแท้มาก อันนี้ของแท้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูเป็นแท็กคิตตี้นะคะ เหมือนอันเมื่อกี้เลยที่ให้ดูไปนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ชิ้นละแปดสิบบาท เอ้ยเก้าสิบบาทนะคะ ละเก้าสิบบาทนะคะ นะคะก็จะเป็นแท็กค่ะนี่ เป็นมะเขือเทศนะคะ แบบนิ่มๆนะคะ ยืดได้ค่ะ แบบนิ่มมากเลยนะคะ อันนี้ มะเขือเทศนะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ มีพวงกุญแจตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มีเส้นสีดำๆด้วยค่ะ มาเป็นปังถักนะคะ นี่ชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่คือมือเรา ใหญ่กว่ามือเราอีกนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นปังแบบนี้นะคะ นุ่ม slow นะคะ นุ่มมากเลยแล้วก็ slow นะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทค่ะ นะคะ เป็นเซตของขนมปังเลยค่ะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นจัมโบ้ค่ะ ชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นปังอบนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Italian bread นะคะ Italian bread จัมโบ้นุ่ม slow มากๆเลยใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังถักค่ะ นุ่ม slow ใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะ มีเป็นครัวซองนะคะ นุ่ม slow ใหญ่ยักษ์เหมือนกันนะคะ ปังถักค่ะ แล้วก็ Italian bread นะคะ นี่ก็มีประมาณนี้นะคะ ปังอบค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะของที่มีอยู่ อันนี้ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ ขนมปังนี่มาเยอะมากเลยดูสีเต็มโต๊ะเลยนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ มี sprinkle ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นลายเส้น Hello Kitty นะคะ เป็นก็เป็นแพ็คนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่เหมือนของแท้มากเลย นุ่ม slow นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ มีเหมือนเมื่อตะกี้เลย แล้วก็จะมีเป็นแท็กอย่างนี้นะคะ มีลายเส้นค่ะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นไอติมจัมโบ้นะคะ มีสีชมพูออกโอรสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีแบบสีขาวเฉยๆนะคะ แบบไม่มีซอสราดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีขาวแบบไม่มีซอสราดเหมือนกันนะคะ ใช่ไหม ใช่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูเข้มนะคะ นี่แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ นุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีเป็น cinnamon นะคะ นี้นุ่ม slow สุดๆไปเลยนะคะ นุ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้เนื้อดีนะคะ แต่งานอาจจะว่า งานก็โอเคนะคะ แต่ว่าไม่ถึงว่านั่นมาก แต่นุ่ม slow เนื้อดีมากเลยนะคะอันนี้เราชอบเนื้อนี้นะคะ นี่ จะมีเป็นปังปัง Hello Kitty นะคะ อาจจะไม่ slow นะคะ แต่นุ่มๆนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็จะมีเป็นพายนะคะ ก็มีแพ็กเกจให้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพายอีกอันนึงนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจให้ค่ะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีเป็นตัวคาปิบาซานะคะ นี่นะคะนุ่ม slow นะคะ มี tag มี ball chain นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ นุ่ม slow นะคะ มี tag มี ball chain มีสีนี้นะคะ เป็นคัพเค้กสีนี้ นุ่ม slow นะคะ มี tag มี ball chain นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มาเป็นโมจิกุเดทามะนะคะ ที่อยู่บนไข่นะคะ อยู่บน โมจินั่นเอง โมจินี่นี่ยืดได้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็กล่องก็สวยมากเลยนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่มีสติกเกอร์ด้านหน้าเป็นรูปกุเดทามะด้วยนะคะ นี่ ต่อมาเป็นโลคิตตี้นะคะ มี tag นะคะ มี ball chain สีทองนะคะ สีอันนี้เป็นสีออกโอรสหน่อย แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ โอ้อันนี้เนี่ยแบบนุ่ม slow มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็มี tag มี ball chain ทุกอันเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีบานเย็นนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ slow มากเลยนะคะ มีเป็นเต่านะคะ เต่าสีเขียวนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้จะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ อันนี้ slow นะคะ ก็เป็นตัวสีเหลืองนะคะ แปลกประหลาดมาก แล้วก็จะมีเป็นสีเต่าสีเหลืองนะคะ กระดองเหลือง อันนี้ก็เป็นกระดองฟ้าออกม่วงนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ มีเป็นเห็ดยักษ์นะคะ ใหญ่มากจัมโบ้สุดยอดเลยนะคะ นี่ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ไม่ slow นะคะ แต่นิ่มๆนะคะ แล้วก็น่ารักมาก แล้วก็มีเห็ดสีเขียว เอ้ย สีส้ม สีชมพูพาสเทล แล้วก็สี ฟ้านะคะ มาเป็นขวดนมนะคะ มีเป็นสีฟ้าค่ะ อันนี้นุ่ม slow มากเลยนะคะ ดูสิ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้บีบไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็น สีชมพู อันนี้คือแบบนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เป็นขวดนมมินินะคะ นะคะ เป็นขวดนมจัมโบ้ค่ะ มีเป็นสีชมพูนะคะ นุ่ม slow นะคะ มีสี ฟ้านะคะ นุ่ม slow มากๆเลย แล้วก็สีฟ้านะคะ อันนี้นุ่ม slow นะคะ นิ่มนิ่มนิ่มเนื้อแน่นๆนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ มีสีชมพูอีกอันหนึ่งด้วย ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เป็นจัมโบ้ค่ะ ค่ะเราก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้เป็นมินิ อันนี้เป็นจัมโบ้นะคะ นี้ฝั่งซ้ายจัมโบ้ฝั่งขวามินินะคะ เปรียบเทียบขนาดนะคะ เห็นไหมอันนี้จะเล็กกว่านะคะ อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบที่บีบอยู่หนึ่งร้อยสามสิบฝั่งซ้ายหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทคูมะนะคะ นี่ โดนัทคูมะนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้แท็กแบบนี้ไปด้วยนะคะ มีเป็นคูมานะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคูมาสีน้ำตาลค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีให้แท็กแบบนี้ไปด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นของก๊อปนะคะ แต่ว่าแท็กเหมือนของแท้มาก แล้วก็ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ มาเป็นกูเดทามะจัมโบ้แบบจัมโบ้มากนะคะ นี่เหมือนเรา ดูสิจัมโบ้มากเลยนะคะ เป็นอันนี้เป็นไข่ขี้เกียจนอนอยู่บนไข่นะคะ มีเป็นแท็กนะคะ มันของแท้มีบอสเชนสีชมพู แล้วก็ไข่ขี้เกียจจัมโบ้นั่งอยู่บนไข่นะคะ มีก็สโลนะคะ มีบอเชนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บอเช แท็กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นประมาณนี้ มีลายอยู่ประมาณนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ นี่มีอยู่สองลายนะคะ แต่ว่าจัมโบ้สุดๆไปเลยนี่ค่ะไก่อีลิกนะคะ จัมโบ้ใหญ่ยักษ์มากๆเลยนะคะ ก็จะมีเป็นนี้เป็นมือเรานะคะ ก็จะแบบใหญ่กว่ามือเราเยอะมาก ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นุ่มๆ slow slow กันเลย นี่นะคะ เนื้อแน่นๆนะคะ อันนี้แบบขาไก่นี่มาเยอะมากเลยนะคะ มาเป็นโหลกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่ว่าคล้ายๆของแท้ ถ้ามีแพ็กเกจเหมือนของแท้เนี่ยแบบ อือหือ จริงๆนะคะ มีพวงกุญแจอันจิ๋วจิ๋วดูสิ สกุชชี่ใหญ่ๆ แต่ว่าพวงกุญแจเล็กๆนะคะ ก็ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ มาเป็นพีชนะคะ มีสีขาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองนะคะ นุ่มสโลมากเลยนะคะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทนะคะ คือใหญ่ยักษ์จริงๆนะคะ นี่คือมือเรานะคะ นี่คือพีช ก็สีก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีสีเหลือง สีขาว สีเหลือง สีขาว แล้วก็สีชมพูนะคะ นี่มีสามสีนะคะ ราคาสองร้อยบาทค่ะชิ้นละนะคะ พีชไอบูมก๊อปนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ ถ้าเกิดของแท้จะมีใบแค่ฝั่งเดียวนะคะ นี้เป็นของก๊อปค่ะ ของก๊อปจะมีอยู่สองใบนะคะ นี่เป็นชุด paint squishy ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ชึบ ก็จะข้างในนะคะ จะเป็นสกุชชี่ไอติมนะคะ นุ่ม slow นะคะ ก็จะมีเป็นพวงกุญแจให้นะคะ แล้วข้างในนะคะ ก็จะมีเป็น sprinkle ให้นะคะ แล้วก็มีเป็นซอสราดแล้วก็ซอส paint นะคะ ก็อันนี้นะคะชุดนี้นะคะ ราคา ราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ในชุดก็จะมีเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดเป็นของเราเองนะคะ นี่คืออันนี้คือของเรานะคะ นี่นุ่ม slow นะคะ นี่ แล้วก็จะข้างในนะคะ ก็จะมีเป็นถ้วยนะคะ แล้วก็มีไอติม เอ้ย ถ้วยไอติม <laughs> ถ้วย แล้วก็มีเป็นไม้ไอติมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซอสต่างๆนะคะ มีหลายสีมาก มีเป็น tag อันนี้ให้ด้วยนะคะ เป็น tag แล้วก็มี sprinkle ball chain ball chain สีทองนะคะ มีสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ สีเหลืองนะคะ tag นะคะ นี่ก็ราคาเซตละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นี่ข้างในก็จะมีเท่านี้นะคะ เซตละสองร้อยเก้าสิบบาท เป็นกล่องคิตตี้ด้วยนะคะ อันนี้คือของเราเองนะคะ นี่ย้ำว่าอันนี้เป็นของเรานะคะ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ต่อมาสิ ก็อันนี้เป็นชุดเพชรนะคะ ที่อันนี้เป็นขายนะคะ เป็นกล่องก็จะเป็นคิตตี้แบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ มีเขียนซาริโอแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นอันที่ขายนะคะ กล่องก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นปลาไทยากินะคะ ปลาไทยากิมีปลักกี้นะคะ มี tag นะคะ แล้วก็มีเป็น เออ มีเท่านี้นะคะ มีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นของแท้แล้วก็ rare นะคะ แล้วก็มีสีม่วงนะคะ สีชมพู นี่นะคะ ปลักกี้เหมือนกัน สีส้มเหลืองๆนะคะ สีเขียว สีขาว สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีสีชมพู มีสีม่วงอันนี้ก็หนีไปแล้ว นี่นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ กล้วยอีลิกนะคะ มีเป็นกล้วยอีลิกนะคะ ของแท้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจนะคะ จะเป็นภาษาญี่ปุ่นตามนี้ แล้วก็จะมีเป็นแครอทนะคะ ราคาสองร้อยเหมือนกันนะคะ แครอทสองร้อย นี่นะคะ แครอทมันก็จะมีจุกสีอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้มาดูของเราเองนะคะ อันนี้เน้นย้ำนะคะว่าเป็นของเราจะเห็นได้ว่าสภาพแพ็กเกจเป็นแบบยับเยินนิดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูกันค่ะ นุ่มมากเลยนะคะ อันเนี้ย จะเห็นความ slow ได้แบบว่า super slow นะคะ นี่ super slow ของ super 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 slow เลยนะคะ นี่นะคะ super slow มากนะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ บอกเลย slow แบบยังกับของไอบูมอะไรอย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูอย่างอื่นกัน ก็จะมาเป็นของแท้ที่เป็นคิตตี้บ้างนะคะ ก็ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ มีปลั๊กกี้บอ ball chain มี tag นะคะ แล้วก็มีบาร์โค้ดนะคะ ลายเส้น เดี๋ยวให้มันโฟกัสลายเส้นนิดหนึ่งโอเคค่ะ โฟกัสลายเส้นแล้วนะคะ เขียนว่าซาริโอปีสองพันสิบห้านะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ปี สองพันสิบห้า แลแล้วนะคะ อันนี้ไม่ค่อยเห็นมีคนขายแล้วนะคะ มีเป็นตัวคิตตี้สีชมพูนะคะ อันนี้แลแล้วเหมือนกันมี ball chain ปลั๊กกี้ tag นะคะ แล้วก็มีเป็นบาร์โค้ดนะคะ มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะซาริโอปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสีฟ้านะคะ มีปลั๊กกี้บาร์โค้ด tag นะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ มีลายเส้นเหมือนกันนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ นี่ค่ะปี สองพันสิบห้า นี่ นี่นะคะ แลแล้วเหมือนกัน แลหมดเลยนะคะ อันนี้ชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นี่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย